ขอให้โชคดีโชคดีนะที่ไม่ว่าอ่าโอเคอ่านั่งลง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 อ่านั่ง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 บังกล้องบัง
ให้เอาพี่บัตรนะไม่ต้องเอากรุงเทพเด้อ
เออนี่เอ่อเข่าอยู่ฟังพี่ใครเอาเข่าเอาน้ำจริงฟังพี่อ่าเอาอันนี้ไปหนึ่งป๋องอืมกระปุ้นกระปุ้นมา
ภาพที่เรามีอยู่นะครับคุณความก็คงความเคารพก่อนนะครับวันเนี้ยทางศูนย์พักพิงต่างๆพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยวันที่6วันที่7เนี่ยก็เป็นความธรรมดาไม่ต้องมีความเครียดคิดถึงบ้าน แล้วก็สิ่งอื่นๆจะได้หมดเรื่องอาหารการกินสมบูรณ์หมดเด็กก็มีกิจกรรมที่เล่นหมดนะครับ
เออ เจอแน่ เจอแน่
อะไรของมึงเนี่ย
เอาเตรียมดูแนวหลังยิงตอบโต้เลย ให้ทหารปูผมเข้าไปครับ
ที่บอกว่าจะไปคุยกับผู้ว่ายโสด้วย
ครับผมจะเอาบังไฟล้านสัก
เขาสี่สิบลำกล้องเอากี่ลำกล้องดีฮะ
ร้อยยี่สิบลำกล้อง
ครับก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับปกปักรักษาพี่น้องชาวที่อพยพนะครับไม่ว่าจะเป็นสุรินทร์หรือว่าแถวที่ใกล้ๆนี่นะฮะที่จังหวัดนี่แหละครับนะฮะปลอดภัยทุกท่านเลยครับผม
ครับเจอกันแน่ครับ ทุกสี่จังหวัดนี่สี่จังหวัดนี่แหละ ครับผมครับผม เป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ๆครับ
ครับผม